ไม่เลือกค่ะ
เปิดรายการด้วยปฏิบัติการโยนหินถามทางของกระทรวงการคลัง
เออ ถามใครมาดูซิ
รัฐมนตรีอาคม อธิบดีละวรน หรือใครก็ไม่ทราบอยู่ๆก็ออกมาให้ข่าว
ค่ะ
ปิดหน้าปิดตานะเวลาให้ข่าวนี้ปิดหน้าปิดตานะ
ค่ะ แต่ข้อมูลครบจริง
ไม่บอกนะ คนให้ข่าวเป็นใคร
ๆ ค่ะ
แต่สามารถผลิตข่าวขึ้นหน้าหนึ่งหนังสือพิมพ์ได้
เนื้อหาครบถ้วน
ครบถ้วน
ประหนึ่งเป็นหนึ่งนโยบายที่คลอดออกมาได้ แต่ไม่มีคนกล่าว
ศัพท์ทางการเมืองเขาเรียกว่าโยนหินถามทาง
ถามใคร อ่ะมาดูซิ
จะเสนอให้มีการเรียกเก็บอัตราภาษีมูลค่าเพิ่มหรือภาษีแวต
อืม
สองอัตรา
หมายถึงมีสอง step ใช่ไหมสองอัตราคือสอง step ไหม
ไม่ใช่สอง step
อืม
ไม่ใช่สองจังหวะ
เหรอคะ
สองอัตราสองอัตรา
สองอัตราก็คือมีสองอัตรา
ปกติเก็บอยู่เจ็ดอยู่แล้ว แต่เขาจะเพิ่มอัตราพิเศษอีกหนึ่งอัตรา
ค่ะ ค่ะ
สิบเปอร์เซ็นต์ เต็มเพดาน
เจ็ดกับสิบใช่ไหมอืม
แต่สิบจะเรียกเก็บเฉพาะจากสินค้าประเภทฟุ่มเฟือย
อ๋อ อุปโภคบริโภคทั่วไปที่เราต้องจ่ายแวตเนี่ยไม่เสีย ไม่เสียเพิ่มอืม
ขี้ยา บุหรี่เจอ
ค่ะ
ขี้เหล้าเหล้าเบียร์ไวน์เจอ
โดนแน่ เออ
กลมๆอยู่ๆข่าวนี้ถูกผลิตอยู่ๆข่าวนี้ถูกโยนออกมา
ค่ะ
ท่ามกลางสถานการณ์ทางการคลังของประเทศที่มันสาหัสกันเสียเหลือเกิน
ก็ต้องยอมรับว่าหนักมากภาระค่าใช้จ่ายภาครัฐสูงขึ้น
ใครรับผิดชอบ กรมภาษีสมัยก่อนเขาถือเป็นกรมเกรด เอ บวกบวกใครๆก็
อยากจะไป
ชิงกันแย่งกันอยากจะมาอยู่กรมภาษี
ใช่ค่ะ
มันเป็นบันไดดาราแต่วันนี้ใครเวียนมาเป็นอธิบดีกรมภาษี
ค่ะ เป็นไงคะ
มันเป็นทุกขลาภ
เออ ก่ายหน้าผากเลยค่ะ
มันมีเป้าที่ต้องรับผิดชอบ
อืม
ในสถานการณ์อย่างนี้คุณจะไปรีดภาษี จากที่ไหนและก็จากใคร
ยากอ่ะ
ในที่สุดเขาก็ create ในเรื่องของฐานภาษีใหม่ๆ
อ๋อเก็บเงินเพิ่ม
อัตราภาษีประเภทใหม่ๆยกตัวอย่างเช่น
ค่ะ ความหวาน
ภาษีมูลค่าเพิ่ม ตามกฎหมายเขาสามารถเรียกเก็บได้สูงสุดถึง สิบเปอร์เซ็นต์
ค่ะ
ที่ผ่านมาด้วยปัจจัยทางการเมืองด้วยปัจจัยทางสังคมทางเศรษฐกิจอะไรก็แล้วแต่
เก็บได้แค่เจ็ด
เรียกเก็บได้แค่เจ็ด ไม่กล้าขยับเป็นสิบ
ใช่ค่ะ มีปัญหาแน่ถ้าขยับสิบเมื่อไหร่
อยู่ๆอยู่ๆโยนหินถามทางเฮ้ย
อืม
ถ้าเป็นสินค้าฟุ่มเฟือยเหล้าเบียร์บุหรี่ขอเก็บสิบได้ไหมอ่า
เออ
โอเคป่ะ
โอเคไหมล่ะ มีสิทธิ์เลือกเหรอคะ
ไม่กล้า
มีสิทธิ์เลือกเหรอคะ ถ้าเขาจะเก็บอ่ะ อืม
ในทางนโยบายตัดสินใจไปเลย
เออ เอาให้ชัด เอาให้ชัด
เอาให้ชัดอธิบายได้ไหม
เออเอาให้ชัดเลย เดี๋ยวก็ปรับตัวกันได้เองอ่ะ คนไทยปรับตัวเก่ง
โอ้
ใช่ไหม
คนไทย ก็ยังมีกระตังเยอะนะ
อ๋อเหรอ หมายถึงคนที่มีไง คนไม่มีก็ไม่มี
ใช่
อืม